สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูที่ดินเปล่านะฮะ อยู่ที่ ตำบลเวียงชัยนะฮะ อำเภอเวียงชัย จังหวัดเชียงราย แปลงนี้อยู่ใกล้ที่ว่าการอำเภอเวียงชัยแค่ หนึ่งจุดห้า กิโลเมตรเองนะฮะลูกค้า อ่าเป็นเป็นพื้นที่ตำบล รอบๆของอำเภอเวียงชัยเลยนะฮะ เป็นที่ดินเปล่าหน้ากว้างติดถนนนะฮะ อยู่ที่ สามสิบห้า เมตรนะฮะ ด้านซ้ายนะฮะ ด้านซ้ายมีกำแพงแล้วหนึ่งด้านนะฮะ จากเพื่อนบ้านนะฮะ ความลึกเข้าไปอยู่ที่ แปดสิบแปด เมตรนะฮะ อ่า ด้านซ้ายนี่เป็นบ้านหรูนะลูกค้านะ เป็นบ้านค่อนข้างหรูบ้านสวยเลยนะฮะ ตรงข้ามก็เป็นบ้านหรูเหมือนกันนะฮะ อ่า แปลงนี้ติดถนนหลักใจกลางชุมชนเลยนะฮะ ด้านหน้าติดถนน สามสิบห้า เมตร ด้านซ้ายลึก แปดสิบแปด เมตรนะฮะ ส่วนด้านขวานะมีความลึกอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด เมตรนะฮะ ด้านหลังมีความกว้างอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะฮะ เป็น แปลงที่ดินได้ฉากได้มุมได้เหลี่ยมสวยเลยนะฮะ แปลงนี้นะฮะมีพื้นที่อยู่ สองไร่สี่สิบสี่ ตารางวานะฮะลูกค้า สองไร่สี่สิบสี่ ตารางวา ด้านหน้าแปลงก็จะติดถนนเป็นเส้นตรงเลยนะฮะ ลักษณะของแปลงที่ดินก็จะเป็นที่เนินนะฮะลูกค้านะ ลักษณะด้านนี้นะฮะจะสูงกว่าระดับ ของด้านหลังนะฮะ ด้านหลังยังเป็นที่ ที่ต่ำนะฮะลูกค้า ด้านหลังยังเป็นที่ต่ำภายในพื้นที่ก็จะเป็น พื้นที่ ยังไม่มีสิ่งปลูกสร้างนะฮะ ไม่มีไม่ค่อยมีต้นไม้ เท่าไหร่นะลูกค้านะ เป็นที่เปล่าเลยนะฮะ มีต้นไม้ป่าขึ้นไม่กี่ต้นนะฮะ แปลงนี้นะฮะใกล้ตัวอำเภอเวียงชัยนะฮะ ใกล้ตัวอำเภอเวียงชัยมากเลยนะฮะ ด้านหลังก็ติดกับโรงเรียน โรงเรียนโปลิเทคนิคนะฮะ สักอย่างหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวเราจะใส่ชื่อใต้คอมเมนต์ละกันนะฮะ ในพื้นที่นะฮะ ปล่อยทิ้งร้างนะลูกค้านะปล่อยรก น่าจะปลูกต้นไม้ไว้สักหน่อยหนึ่งนะสวยเลยนะฮะแปลงนี้ซื้อไว้ปลูกต้นไม้ทำสวนไว้นะฮะ สวยเลยนะฮะ ด้านหลังนะฮะด้านหลังก็จะเป็นเนิน slope ลงไปนะฮะ เป็นที่ต่ำกว่าระดับของแปลงนี้มากเลยนะลูกค้าเป็นเหมือนเป็นสระน้ำนะฮะอยู่ด้านหลังนะฮะเราดูภาพมุมสูงเมื่อกี้นะฮะ เป็นเขตติดต่อกับโรงเรียนนะฮะด้านหลังติดกับโรงเรียน หน้าแปลงก็จะหันหน้าไปทางทิศใต้นะฮะ หน้าแปลงหันไปทางทิศใต้ถนนก็จะเป็นถนนลาดยางนะฮะด้านหน้าถนนกว้างนะฮะรถสวนกันได้ดีด้วย อยู่ใจกลางชุมชนนะฮะลูกค้าอยู่ใจกลางชุมชนมีเพื่อนบ้านทุกทิศทางเลยนะฮะ อันนี้เป็นเพื่อนบ้านฝั่งด้านซ้ายนะฮะ ได้รั้วหนึ่งด้านจากเพื่อนบ้านตรงนี้นะฮะลูกค้า หน้าแปลงก็จะมีความกว้างนะฮะแปลงนี้ทำจัดสรรได้เลยนะฮะ จัดสรรพื้นที่แบ่งขายพื้นที่ได้นะฮะ
เห็นได้แฝงนี่นะ
ฮะ
เห็นอยู่แต่แฝงนี่เนาะ งามหนาเนาะ
ก็สวยอยู่ครับ เปิ้นปรับปลูกต้นไม้ไว้เนาะ
มัน
เปิ้นปล่อยให้เป็นตีปลาไว้อีเหมือนแล้วเนาะ
เออมันเพราะมันหลานสาวเนี่ยผัวเป็นฝรั่งมัน
อ๋อ
ผมมีลูกสักคนมันจะขายเมื่อพะเยาก็ขายน้ำมันนั่นเลยสวนก็มีอ่ะมันหัวฟักวันนี้
อ๋อได้แฟนฝรั่งนะฮะลุงแกบอกเป็นหลานของแกได้แฟนฝรั่ง ลูกก็ไม่มีก็เลยอยากขายนะฮะ
แก แกจะปล่อยเมื่อนั้นนะ
จะไปอยู่เมืองฝรั่งกะ
ผมไปแกแผงบ้านแกอยู่หลังหลังสิงห์ท่านี้เนาะ หลังใหญ่ๆเนี่ย
อ๋อ
หินแผ่นซี่ๆเนี่ย
ก็เจ้าของขายไม่มีเวลาดูแลนะลูกค้านะ
อืม
ไม่มีเวลาดูแลนะฮะอยู่ใกล้ตัวเมืองมากเลยนะฮะลูกค้า ก็ท่านไหนนะฮะสนใจที่ดินแปลงนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ เก้า สาม สอง เก้า สอง เจ็ด หนึ่ง หก เจ็ด หรือว่าทักไลน์วสันต์ ดอท ไทยแลนด์ ส่วนคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน โปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ